ได้ดูเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงที่อื่นเนี่ยที่รายการ
อุ้ย
Horo Society เนี่ยจะได้ดูกันเลยครับว่าธรรมะ
ขอบคุณอาจารย์โอมมากอะ
ธรรมะจากช่วงเข้าพรรษาของท่านววชิรเมธีสำหรับท่านที่ไม่มีโอกาสได้ไปกราบท่านโดยตรงเนี่ย
ค่ะ อืม
เรามารับชมครับว่าช่วงเข้าพรรษานี้เนี่ยท่านฝากอะไรไว้ให้กับพวกเราบ้างนะครับ
อยากดูแล้วค่ะมาเลยมาค่ะมา
เชิญครับ อยากจะขอให้ท่านฝากข้อคิดครับว่าในช่วงเข้าพรรษานี้มีธรรมะใดที่ควรจะตรึกตรองครับท่าน
ก็เข้าพรรษาต้องเข้าหาพระธรรม
ครับ
ในวันเข้าพรรษาเนี่ยพระจะมารวมกันที่โบสถ์หรือวิหาร แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าพรรษานี้ข้าพเจ้าจะจำพรรษาที่นี่ตลอดสามเดือน โยมก็ควรจะ ตั้งสัจจะอธิษฐานในวันเข้าพรรษาเหมือนกันนะ
ครับ
พรรษานี้ข้าพเจ้าจะตั้งจิตอธิษฐาน จะลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีดังต่อไปนี้หนึ่งสองสามสี่อะไรที่อยากจะเลิก เหล้าบุหรี่ บ้าทำงานหนักจนไม่ได้พักผ่อน
ครับ
ไม่มีเวลาให้ครอบครัว นะหรือว่าคบคนพาลในของไม่ดีทั้งนั้นนะ
ครับ
เลิกนะ พอเลิกของไม่ดีก็ตั้งใจว่าจากนี้จะทำแต่สิ่งที่ดีๆมีอะไรบ้างหนึ่ง นะจะเข้าวัดจะทำบุญจะฟังเทศน์ฟังธรรมสองจะตั้งใจทำงานสามจะดูแลลูกดูแลเมียดูแลสุขภาพให้ดี สี่จะอุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม แล้วก็ห้าจะไม่ไปพูดจาดินทาว่าร้ายให้ใครต้องเจ็บช้ำน้ำใจนี่นะอาตมายกตัวอย่างนะ
ครับ
พูดง่ายๆว่าพอเข้าพรรษาก็ตั้งสัจจะอธิษฐานทิ้งสิ่งที่ไม่ดี ทำในสิ่งที่ดีถ้าทำได้อย่างนี้เข้าพรรษาก็เท่ากับว่าเข้าหาพระธรรม
ครับ
นี่คือทางปฏิบัติที่ถูกต้อง
ครับผม ครับครับครับ ในโอกาสนี้นะครับ
ขอปัจจัย
ก็
อุ้ย
หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการบริจาคปัจจัย